สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Ma do toy วันนี้เราก็จะมา เราก็ลงสถานี เอกมัยนะครับ เอาลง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  ตอนนี้เราก็มาถึงท้องฟ้าจำลองกันเป็นที่เรียบร้อย มาเข้ากันเลยดีกว่า อ่า อ่า ขอถ่ายรูปแป๊บนึง ไป
ผมก็ถึงท้องฟ้าจำลองแล้วนะคะ
แม่ผมจองมาทางออนไลน์นะครับ นี่ก็จะเป็นโซนใหม่ของเขานะครับ ปุ้งปุ้งปุ้งผมกำลังยิงปืนอยู่นะครับ ปุ้งปุ้งปุ้ง ยิงปืน ปะ ลงสไลเดอร์กัน ว้าว ลื่นมากเลยครับเพื่อนๆ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เป็นการทดลองนะครับ เป็นวิทยาศาสตร์ นั่นเอง นี่ก็จะเป็นอีกเครื่องเล่นหนึ่งที่เราจะต้องเอาลูกบอลมาเรียงเรียงกัน แล้วก็มาดูกันว่า ลูกบอลอันไหนจะลง ถึงก่อน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศมุมสูงของโซนใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องเล่นหนึ่งที่หมุนหมุนหมุนนะครับ แต่วันนี้ไม่เปิด นี่ ผมก็ถ่ายรูป เรียกว่า สามร้อยหกสิบ องศา นั่นเองครับ นี่นะครับ อันนี้ผมเล่นไม่ได้เพราะผมอายุไม่ถึงต้องเจ็ดขวบขึ้นไป ที่นี่มีเครื่องเล่นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็สนุกด้วย มาบินโดรนกัน มาบินโดรนโดยที่ทั้งทั้งที่ผมเล่นไม่ เป็น ทำไมก็ไม่รู้ถึงเล่นไม่เป็นเนี่ย ฮ่าฮ่า ถึงเวลาที่เราจะต้องไปดูการแสดงท้องฟ้าจำลองกันแล้ว เริ่มเลย
แอฟริกาใต้ มีจานรับสัญญาณกว่า สองร้อย จาน และที่รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย เสาอากาศวิทยุเหล่านี้
ผมขอไปพักดูดาวก่อนนะครับ โอเค ดูดาวเสร็จละ เพื่อนๆ นี่คือเครื่องบินสมัยก่อนนะครับ ก็ไม่สมัยก่อนมากหรอก แต่มันพังไปแล้วละ อันนี้คืออาคารสอง เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ โซนนี้ ผมหาแร่อยู่นะครับ ผมอันนี้ต้องวาดรูป แล้วเขาก็จะมีสติกเกอร์ให้เราแปะด้วยนะครับเพื่อนๆ พอเสร็จแล้วก็จะไปโผล่บนจอข้างบนนะครับ นี่ดูสิของผม พี ที โอ วาย อันนี้เป็นห้องภาพป่านะคะ เป็นป่า ภาพเหมือนการ์ตูนอะไรอย่างนี้ ต่อไปเราจะเดินไปที่อาคารสี่นะครับ ซึ่งเป็นอาคารสุดท้ายแต่มีหลายชั้นมาก โซนแรกคือโซนไดโนเสาร์นะครับ อยู่ชั้นสาม นี่เป็นอวัยวะอวัยวะต่างๆของไดโนเสาร์นะคะอันนี้เป็นพฤติกรรมของไดโนเสาร์นักล่าที่กินเหยื่อนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นนักขุดฟอสซิลนั่นเองนะครับ ตอกตอกตอกอะตอกเข้าไป ตอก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 เข้าไป
กี่ขวบจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะ
โซนต่อไปก็จะเป็นขุมทรัพย์โลกสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ แล้ว แล้วเขาก็จะเล่าของต้นไม้ กดปุ่มได้เลย มันจะมีให้เลขอยู่นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆไม่น่าเชื่อเลย ไม้มันจะกลายเป็นหินได้ คิดดูสิครับเพื่อนๆ มันจะกลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไง นี่คือโซนโลกของแมลง เข้าไปดูกันเลยดีกว่า ดูสิครับ แมลงมีหลากหลายชนิดมากเลย ผม แทบจะไม่เคยชนิด ไม่เคยเจอชนิดไหนเลยครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเขาวงกต โอ้โห เขาวงกตเรืองแสง ซึ่งผมก็เดินออกไปก่อนใครเลย ดูสิครับเพื่อนๆ ไปกัน ต่อไปเป็นนิทรรศการเมื่อเด็ก เป็นชั้น ที่ผมชอบที่สุดเลย แล้วก็ เป็นชั้น เกือบสุดท้าย ซึ่งชั้นต่อไปเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว ผมกำลังลงสไลด์ได้ครับ มันก็มีเครื่องเล่นนะครับ แต่น่าจะเหมาะสำหรับเด็กเล็ก ชั้นสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆ ชีวิตพิศวง พอดูในช่องนี้แล้วครับ มันเหมือน พื้นตรงแต่จริงๆมันเอียงนะครับ ภาพลวงตานั่นเองนะครับ อันนี้มันก็จะมีเสียงอะไรบางอย่าง เป็นเสียงคนพูด นะครับ อันนี้เป็นหุ่นยนต์ของเมืองไฟฟ้า นะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกพลังงานนะครับเพื่อนๆ ออกแรงหมุนหมุนหมุนแต่ปูไม่เดินเพราะมันติด ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ